ทั้งหมดนิ่ง ประเทศไทยเป็นที่รวมของคนไทย ทุกคนทุกแห่งเป็นของคนไทย ประเทศไทยจะยังยืนอยู่ได้ ก็เพราะคนไทยมีความสามัคคีกัน คนไทยเป็นผู้รักความสงบ แต่เมื่อถึงคราวรบก็ไม่เกรงกลัว คนไทยจะไม่ยอมให้ใครมาย่ำเอกราชของชาติไทยเป็นอันขาด เราพร้อมใจกันสละเลือดเนื้อและชีวิตแล้ว เพื่อชาติไทยจะได้คงอยู่ด้วยความรุ่งเรืองและมีชัยชนะตลอด อภัยคุณครูด้วยนะคะ พวกเราจะแก้ไขให้ดีขึ้น และเราจะทำตามคำสอน ของใน
ครูผมไม่ใช่หุ่นยนต์นะครู ผมเป็นคน
เราเป็นทหาร
เราเป็นพืช บุ้ม เชื่อครูต้องเอาไปใส่แฮชแท็กแน่นอน
มาขายขวดครับ
ช่างเลยค่ะ
แม่ค้าครับขายขวดครับ เท่าไหร่
ได้
สองสองกิโลหกขีดครับ สองโล
อันนี้
แม่ค้าเท่าไหร่
สามโล
สามโลหกขีดครับ
ขีด
ทั้งหมด ยี่สิบบาท
เราโกงมันเป็นห้าสิบบาทใช่ไหมปกติแล้วมันห้าสิบบาทแต่เราเหลือมันยี่สิบเราจะได้ถึงสามสิบ ไม่ใช่ ปกติห้าสิบบาทใช่ไหมแต่เราเหลือยี่สิบมันไม่รู้หรอกใช่ไหม หนูได้เป็นสามสิบไปแบ่งกันครูใช่ไหมโอเค
เฮ้ยสองคนนี้มันโกงกันนี่นะต้องอย่างนี้ต้องไปบอกครู พี่ ครูแพรเรียกให้ไปเอาเงินเพิ่มที่ธนาคารขยะ
อ้าว หนูต้องเอาเงินให้เพื่อนอีกสามสิบนะคะอ่ะเอามา จริงๆแล้วการขายขวดในครั้งนี้หนูต้องได้ห้าสิบบาทนะครับเออตอนนี้เพื่อนเขาให้ไปยี่สิบขาดอีกสามสิบต่อไปเราจะต้อง มีความซื่อสัตย์นะครับในเวลาขายขวดหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่แพรทำได้ดีมากนะครับที่มาบอกคุณครูว่ามีการโกงกันเกิดขึ้นนะครับอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับต่อไปห้ามโกงนะ โอเค ครับ